ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้ประคำมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ารอบนี้เราจะมาเซตในการสั่งก็เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าหลายท่านเลยที่สนใจแล้วก็ชอบงานรอบแรกนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ผิดหวังเช่นเดิมเลยนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ อันนี้จะเป็น มาเช็คงานให้ลูกค้านะคะที่สั่งสามเส้นนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามาในรูปแบบ box set นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะ box set ที่เข้ามานะคะ จะเป็นแบบนี้อ่า นี่เลยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น box set นะคะ อ่าก็ในแต่ละกล่องเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่เข้ามาในเซตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตของเขาเลยนะคะ ก็คือถุงมือถุงมือจับประคำ นะคะ ใน box set ก็จะมี kit set ที่เป็นสำหรับเอาไว้อะไหล่เป็นอะไหล่สำหรับเอาไว้ใช้ในกรณีที่ว่าประคำ เกิดหลุดขึ้นมานะคะ ก็สามารถที่จะนำมาร้อยนะคะ ถักร้อยต่อได้นะคะ รวมถึงเขาให้อันนี้มาด้วยนะคะ นี่ เป็นเข็ม เอาไว้ใช้ ใช้ร้อยนะคะ อ่า โอเค ทีนี้มาดูงานนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเซตที่ถ้าเกิดว่าเป็นครบเซตนะคะ จริงๆเลยเนี่ยเขาก็จะมีเราจะมีผู้ นับนะคะให้ซ้ายขวา ผู้นับนี่คือหลายท่านก็อาจจะมีว่าเอ๊ะเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็อย่างที่ ตามชื่อเลยนะคะ ผู้นับก็คือเอาไว้ใช้สำหรับนับ กรณีที่เรานับประคำเนี่ยประคำมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เราต้องการจะนับ คำสวดคำภาวนาที่มากกว่านั้น อย่างยกตัวอย่างบางที่เนี่ยเขาตั้งสัจจะวาจาว่าอยากจะนับ สวดภาวนามนตราหรือว่าบทพุทโธต่างๆนะคะ บทภาวนาต่างๆให้ครบ หนึ่งแสนจบหรือหนึ่งหรือ ห้าหมื่น จบ หมื่นจบนะคะ ทีนี้การนำประคำมานับเนี่ยเราเรามีแค่หนึ่งร้อยแปดเองนะคะ ทีนี้มันก็จะมีหน่วยนับนะคะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับทดหลักหมื่น หลักพันนะคะ แล้วก็หลักหลักแสนจริงๆน่าจะอาจจะอาจจะไปทด ครบรอบของของของเก้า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 แล้วนะคะ ก็ไปนับ โน้ตในกระดาษแล้วค่อยมานับต่อหมุนต่ออีกทีหนึ่งนะคะ ก็อย่างยกตัวอย่างครบหนึ่งร้อยแปดปุ๊บ ก็ จำสัญลักษณ์ตรง ตรงฝั่งไหนก็ได้นะคะ ว่าอันนี้เป็นหลัก เรียกว่าหลักร้อยเมื่อกี้ร้อยแปดไปแล้วอ่ะร้อยแปดรอบที่หนึ่งเราก็เอานี้นับมาหนึ่งเส้น ร้อยแปดรอบที่สอง เราก็นับไป นะคะจนร้อยแปดครบรอบที่สิบ นะคะก็นับไปจนมาเป็นเปลี่ยนหน่วยนะคะอันนี้เป็นหลักร้อยก็เป็นหลักหลักพันก็ก็แสดงว่าได้แล้วครบร้อยแปดรอบสิบนี่ก็เป็น หนึ่งพัน นะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคำนวณตัวเลขคูณอีกทีหนึ่งว่าเศษที่ที่ตกด้วยเลขแปดนะคะก็เอาหนึ่งศูนย์แปดไปคูณสิบคูณร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวนับ นะคะก็จะมีสองฝั่งบางที่ก็จะมีหลายจุดเลยนะคะเป็นตัว mark ไว้อาจจะเป็น mark ด้านบนด้วยก็ได้นะคะ ด้านบนก็จะเป็นอาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็คือมีมากขึ้นนะคะ เราก็จะมี มาใส่ ตัวผู้นับไว้ด้านบนต่อตรงนี้ นะคะ ก็งานสวยนะคะอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะขนาดออของตัวประคำอยู่ที่ สิบสองคูณแปดมิลลิเมตรนะคะสิบสองคือความกว้าง ความยาวแล้วก็ความกว้างแปดนะคะ วัสดุงานเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นอาเกต หินอาเกตจากทิเบตนะคะนี่ก็จะเป็นอาเกตทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเงินทิเบตนะคะ เงินทิเบตจะยังไม่ใช่แบบเหมือนเป็นจิวเวลรี่แท้ของ เงินเครื่องเงินแท้เลยอันนี้จะเป็นการสั่งมาโดยตรงเลยนะคะมาเอามาเป็นเซตแบบใส่ให้เฉพาะเลยนี่เป็นงานจิวเวลรี่สวยเป็นเงินแท้แล้วก็น้ำหนักเงินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัมนะคะ สวยงามค่ะอันนี้ ต้องบอกเลยว่า จิวเวลรี่แท้ที่ตั้งใจอยากให้เป็นงานเงินจิวเวลรี่แท้เพราะว่าเราอยากให้ว่าเอ่อของที่เป็นเครื่องใช้อุปกรณ์ในการที่เราไว้ใช้ประจำประดับในการนั่งเอ่อในการนับสวดมนต์ภาวนานะคะก็ถือว่าเป็นมนตราหรือว่าการภาวนาที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็อยากได้ของที่มีคุณค่านะคะแล้วก็ได้อยู่กับเราได้นานๆเอาไว้ภาวนานะคะแล้วก็สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นมนตราเอ่อเป็นประเป็นประคำที่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็อยากที่จะให้หลายๆท่านนะคะลองดูนะคะก็อันนี้สำหรับ เป็นเซตนะคะครบเซตก็จะมีผู้แต่ถ้าเกิดว่าบางท่านไม่ไม่ได้อยากได้ผู้นะคะก็จะเป็นประคำแบบ เพียวเลย <laughs> เดียวๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเซตนี้นะคะ นี่ค่ะ เออราคานะคะจริงๆจะบอกว่าไม่ได้แพงนะคะราคาสำหรับประคำเม็ดโพนะคะเม็ดโพก็คือเป็นเมล็ดแห่งการตื่นรู้นะคะอันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะ ค่ะ ก็จะได้ประคำนะคะในขนาดไซส์ที่ใหญ่นะคะแล้วก็ขนาดประคำเม็ดประคำเนี่ยก็เรียงเท่ากันทุกเม็ดเลยนะคะ มีความสวยงามแล้วก็ตรงนี้เป็นงาช้างนะคะ นี่เป็นงานงาช้าง แล้วก็หินอาเกต ก็เรียกว่างานทรงคุณค่าจริงๆนะคะ มาในรูปลักษณ์ของกล่อง box set ที่ให้เราได้ เป็นเจ้าของแล้วก็สามารถนำไปมอบเป็นของขวัญหรือว่า เอาไว้ใช้เก็บเองได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะมีถุงผ้า ถุงผ้าเอาไว้ใช้สำหรับใส่ประคำนะคะ ในกรณีที่เราจะเอ่อเอาเก็บติดตัวไว้ใช้เป็นส่วนตัวนะคะ เราก็สามารถนำประคำมาใส่ในถุงผ้านี้ได้นะคะ ถุงผ้านี้ก็พิเศษด้วยนะคะ ก็คือเป็นถุงผ้าที่ปกป้องรอยขูดขีดนะคะ ข้างในก็จะเป็นเหมือนเป็น ปุยนุ่นนะคะ ขนนุ่มๆนะคะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ ลงไปในกระเป๋าย่ามของเราได้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ไว้ใช้พก เวลาตั้ง ตั้งใจอยากที่จะนำขึ้นมาก็สามารถหยิบขึ้นมาได้นะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ลองดูนะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะเอ่อจริงๆก็เหมือนจะมีเยอะ แต่ว่าก็มีลูกค้ามาจองกันหลายท่านแล้วค่ะ ค่ะ ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ